กรีดไว้ก่อนซ้อม วันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรคะจันจิ
React เอ็ม วี Rockstar ของลิซ่า
เย้ ในที่สุดก็ออกมาแล้วนะคะ รอเพลงเดี่ยวของน้องในฐานะศิลปินเดี่ยวและอิสระมานานมากแล้วนะคะก็
แบบ แบบอินเตอร์ คือตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงห้าสิบคือเรานะ
ตอนนี้คือเราสายแล้ว เพราะว่า หนึ่งจุดหก ล้านคนดูไปแล้ว โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะดูดูก่อนรอบนึงเนาะเราค่อย react
ได้
อุ้ยตื่นเต้นนะ สวยอ่ะ
สวยมาก
ลุก คือเยาวราชแบบไม่มีคนอ่ะ และฉากเยาวราชเยอะมาก คือถูกต้องมาก อุ้ยสวยอ่ะ transition สวยมาก แล้วแดนเซอร์คนไทยหมดเลย
หรอ
เลย
ทำไมไม่ได้ไปเต้นด้วย
สวยมาก
มาก ขนลุก อุ้ยอุ้ย
สวยมาก
อะไรที่น้องอยากทำใส่ไปหมด
เก่งจังเลยอะ คือทุกประเทศไทยดูแพงขึ้นมาเลยปะ
จริง สวยมาก
ชอบลุคนี้มากเลยอ่ะ
สวยมาก ดูเลยแต่งลุคไหน
โอ้ยอยากอยู่ใน เอ็ม วี ลิซ่าบ้างอ่ะ เป็นสาวประเภทสองมั้งได้ปะ เมื่อกี้คือ transgender
สวยมากสวยทุกคน
หรือเปล่า เหมือนจะใช่ สวยมาก
สวยมาก ขนยังลุกไม่หยุด ประเทศไทยจริงเหรอเนี่ย
จริง
มาแล้ว
อินเตอร์มาก
อุ้ยมีหลายคน
ถ่ายดีมากเลยอ่ะ
คนต้องเต้นท่านี้กันแน่ๆ
โอ้ย โอ้ my god
สวยมาก แม่ขนลุกยังตั้งแต่ เอ็ม วี มายังไม่ดูเลย
คือเพิ่งเห็น detail หน้าว่าแบบเขาติดเพชรทั้งหน้า เพราะตอน teaser มันเห็นไกลๆใช่ปะสวยมาก
ขน
เลิ
ขนขนลุกขนลุกไม่หยุด
ศคุณนา แล้วคือเขาไม่บิดหลบนะ teaser เป็นยังไงตัวเต็มเป็นอย่างนั้นนะคะ
อย่างนั้นเลยอึ้ง
กรรมการอึ้ง
อึ้ง
ไม่นึกว่าการเดินเยาวราชมันจะแพงขนาดนี้ปกติเราเดินไปกินปลาหมึกย่างไปนึกออกปะแต่อันนี้คือแบบแพงมากแล้ว location ไทยนักแสดงคนไทยแดนเซอร์ไทยคนถ่ายทำคือคนไทยหมดเลยอะ
แม่ตอนนี้เขาหา extra ทำไมเราไม่รู้วะไปนะ
มีมีรูปหลุดออกมาแล้วว่าเขาเขียนว่า เอ็ม วี ศิลปินต่างประเทศ
แม่ขนลุกไม่หยุดเลยอ่ะ
จริงๆค่าตัวนักแสดงอะลดนะเขาหาเยอะมากคนละสามพันห้าพันนะ
เออ สามพันเยอะนะเฟ้ย
เยอะแล้วใช้คนแบบเยอะอะขอดูอีกรอบคือสุดจริงดีอะ
อีกรอบนะรอบ
ไม่มากไปไม่น้อยไปเป็นลิซ่า
กำลังดี กำลังดี
แล้ว taste ดีมากทำให้เยาวราชแพงมาก เอ็ม วี เนี้ยไปปั่นนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ต้องได้ หนึ่งร้อย Billboard number one เท่านั้น
เท่านั้น
เท่านั้นประเทศไทยจะไปแปะอยู่ หนึ่งร้อย Billboard Chart number one
วันนี้
วันหาวันนี้เลยเหรอ
อีกรอบเหรออีกหนึ่ง
เอออีกรอบ
เรา
น้ำตาจะไหล
เก่งมากหุ่น
โอ้โห แล้วเดี๋ยวอีจิวใส่ฟันอะทั่วบ้านทั่วเมือง
เออเพื่อ
ตัดด้ามมาผมดำซอย กลับไปทรงลากไซสมัยเรามสี่มห้า
ไป มา
เดี๋ยวเจอเลย
ทรง ทรงอีกกี้
มาสรุป เอ็ม วี นี้ให้กี่คะแนนคะ
เอาไปเลยหนึ่งร้อยล้านคะแนนอุ้ยให้เยอะสิ
ถูกให้เยอะจัง ฉันให้หนึ่งล้านล้านคะแนน เรามันสายอวยลูกสาวอยู่แล้ว เมื่อกี้มีน้ำตาปิ่มๆด้วยนะ คือภูมิใจอะแล้วแบบสามารถทำให้ประเทศไทยคือดูแพง
จิว่าเขาไม่อัดจนแบบพยายามอะ
ใช่ คือแบบกำลังดี ไม่มากไม่น้อยเกิน
เทสดี
แล้วท่าเต้นไม่ยากเกิน คือกะให้คนเต้นตามทั้งประเทศอะ
อืม อืม
เออ เดี๋ยวจันจีวันนี้มาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ทำงานก่อน
เออ จันจีเดี๋ยววันนี้มาละ เห็นไหม
เออถ้าไม่ยากนะแต่มันสวย
ถ้าไม่ยากแต่สวยใช่
สวยเลย
แล้วก็ต้องเต้นเป็น เพราะถ้าเต้นไม่เป็นจะเหมือนนี่หมดถูพื้น I'm a rockstar
แม่ชอบชุดไหนสุด
ฉันชอบชุดที่โพกหัวแล้วติดเพชรเยอะๆอ่ะ
แล้ว ที่มีรวมๆกับหมู่มวล
ใช่ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันคือแบบลิซ่า
อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะทุกชุดก็เป็นลิซ่านะ คือแบบเขารวมความเป็นเขาออกมาเป็นเพลงเนี้ย
ใช่ แต่ชุดเปิดเหม่งหนูว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยนางไม่เคยเปิดเหม่ง
ใช่ แปลกใหม่ แสดงว่าเธอชอบชุดเปิดเมง
เปิดเหม่งเปิดซับสุดๆน้องเขาต้องไปดูหมอดูฮวงจุ้ยมาก่อน
น่ารัก ไม่เอาจริงๆป่ะที่ทำทรงอะไรก็ได้
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เป็นอิสระแล้วทำได้ทุกอย่างนะคะรวมถึงการถ่ายทำที่ไทย
อิสระทำได้ทุกอย่าง
ใช้แดนเซอร์คนไทยใช้
ไทย
production ของไทยคือ
ไท ย
love มาก แล้วแบบมันออกมาได้อินเตอร์ขนาดเนี้ย คือฉันแบบใจฟู
ใจฟู
มา
คือถ้าเขาหานักแสดงเนี่ยแล้วแบบรู้ว่าเป็นลิซ่านี่ไม่คิดตังค์นะ
ก จริง
ไปนอนเฝ้าเลยนะไปนอนเฝ้า
จริง
สิบวันหนูก็ไปค่ะ
ไปได้ อยู่ได้นะคะ
อยู่ได้
คือแบบตบมือให้จริงอะ
เก่งมากลูกสาวทำเก่ง
คือชอบไม่ผิดคน เมนไม่ผิดคนจริง
เมน
ขอบคุณคุณซันจิด้วยนะคะ ที่มาช่วย react ด้วยกันวันนี้ปกติ
มันมันกว่าดูคนเดียวแล้วมันคงแบบ
ปกติไม่เคยทำ react เลยใช่ไหม
ไม่ได้ทำคือจะนั่งดูคนเดียวแล้วแบบ
ฉันเนี่ยเป็นคนที่ทำ react ลิซ่าบ่อยมาก แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นอันที่อยากทำ react ที่สุด เพราะว่าน้องออกมาเป็นอิสระ เรื่องสไตลิสต์เรื่องอะไรเต็มที่ แล้วน้องอ่ะใช้แบรนด์เสื้อผ้าไทยด้วย เพราะว่ามีพี่ที่เป็นแบรนด์ ดี ไอ วาย by พานิดา เหมือนตั้ง status บอกว่าน้องอ่ะเอาขอเสื้อผ้าแบรนด์ไทยอ่ะไปเยอะมากแต่ไม่รู้ว่าจะใส่ไม่ใส่อืมใช่
อืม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  อืม แต่ก็ให้ไปก่อน
ใช่ แต่ก็ให้ไปก่อนนะคะ มีให้ซีนคนอื่นด้วยให้ซีนพี่ๆ
ใช่
transgender อะไรเงี้ยก็น่ารักมาก รู้สึกว่าน้องแบบ taste ดีอยู่แล้วเชื่อใจอันเนี้ย แต่แบบสามารถเอาเยาวราชตอนหน้าบ้านเราอะไม่รู้ซอยไหน
เพิ่งไปถ่ายมาเหมือนกันทำไมเราถ่าย
อาจจะเนี่ยรัชดาซอยสามข้างหน้านี้นะคะ
ถูก
มาใช้เป็นฉากแล้วมันดูไทยแบบไทยแบบเท่อะ
ดูอินเตอร์อืมถ้าประเทศอื่นก็จะถ่ายแล้วติดเหลืองติดส้มให้ประเทศเราดูร้อนดูกันดารแต่ลิซ่าถ่ายให้มันดูแบบ
ใช่ จริง อินเตอร์มากนะคะ แล้วก็เนื้อเพลงก็มีพูดถึงไทยแลนด์
ใช่
Bangkok ด้วย
เปิดเนื้อแป๊บไม่แล้วผิวแทนแบบ
คือ ถูกต้อง ก็ขอบคุณจันจิมากนะคะ แล้วก็ครั้งหน้าใครอยากให้พวกเรา react อะไรอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะจ๊ะ เอ็กจี
ถ้าเป็น
X เจออะไรเราก็ดู
เอ็กจีเอ็กเจอเอ็กจีมันมาก
เอ็กจีอะไรเราก็ดูนะคะเดี๋ยวเราก็จะไป
อืม
เอ็ก จี ด้วยกัน
ถูก
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ไปดู เอ็ม วี ปั่นวิวให้ลิซ่าเยอะๆนะคะ number one billboard เท่านั้น ขอบคุณค่ะ I'm a rockstar
เออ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 
เหมือนท่าขุดดิน